สวัสดีครับ จัดโซนใหม่นะครับ วันนี้ก็มีการสลับสับเปลี่ยนรถนะครับเข้าใหม่รถเก่านะครับ เข้ามานะครับ เป็น Vios กับ ยาริสนะครับ ช่องนี้ก็คัด Vios กับ ยาริสนะ ผมบอกกันเลยว่าทุกคันนะครับ เกรด A มาตรฐานทุกคันนะย้ำว่าทุกคันได้รถเกรด A นะครับ ดังนั้นนะครับ เรื่องโครงสร้างไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ สวยแน่นอนนะครับ เอาแค่ว่าลูกค้าผ่อนได้ประมาณไหนนะครับ ถ้าถูกอกถูกใจคันไหนชอบคันไหนนะครับ แคปจอ add ไลน์มาหาเป้ได้เลยนะครับ แคปจอ add ไลน์มาหาเป้ได้เลยนะ จะพาดูทีละคันนะครับ ตั้งแต่ Vios Vios นะ ปีเก่าปีใหม่ยาริสนะครับ ตัว High ตัว Low ตัว J ตัว E มีให้ครบนะครับ เรียกว่าคัดให้ทุกคันนะครับ คัดให้แล้วนะครับสภาพเนี่ยสวยกริบทุกคันเลยนะครับ การันตีให้ทุกคันว่าโครงสร้างเนี่ยเดิมแท้แน่นอนนะครับ โครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับ สีเดิมแท้ทั้งคันนะครับ เตรียมเลยนะครับ เตรียมเลยนะครับ ผมมีโปรให้นะของแถมนะครับ ในไลฟ์นี้ในคลิปนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ของแถมกล้องหน้ากล้องหลังมีให้คิ้วกันสาดปัดน้ำมันมีให้ครบเลยใครสนใจคันไหนเตรียมเลยนะครับอ่ะมาดูกันนะครับ มาดูกันที่คันแรกนะครับ จะเป็นตัว Vios นะครับ gen เก่าหน่อยนะครับ gen เก่าก็คือ gen 12 13 14 นะครับ จะเป็น gen รถของปี 14 นะครับ gen นี้นะ คันนี้รู้สึกว่าน่าจะขายแล้วนะครับ ตัวมิดไอตัว E นะครับ ขายแล้วนะ คันนี้ราคานะครับ ราคาบอกก่อนนะครับว่า ไม่ถึง 300,000นะครับ เลขสวยๆเลขมงคล 299,000 บาทนะครับ แม็กอัลลอยนะครับ ไม่ใช่แม็กล้อกระทะนี่คือแม็กอัลลอยนะครับ สเกิร์ตด้านหน้าด้านข้างมีให้ครบเลย รถนะครับเป็นรถปี 14 ตัว 1.5 ตัว E สปอยเลอร์รอบข้างด้านหลังเนี่ยมีให้ครบแล้วนะครับ ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายสวยๆแบบนี้นะครับหล่อๆนะครับ สวยน่าใช้นะครับ และภายในก็กว้างๆนั่งสบายเลยนะครับนั่งสบายแบบนี้ ใครหาทักมาโทรมานะครับ ใครหาอยู่ทักมาโทรมาได้เลยนะครับ เกียร์ออโต้ทุกคันนะครับย้ำว่าเกียร์ออโต้ทุกคันไม่มี manual นะ นี่เลยจัดให้นะครับ ผ่อน 5,000 กว่านะครับ มาคันต่อไป คันนี้ 4615 ทะเบียนนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว E 1.5 329,000ผ่อน 5,000 กว่าบาท 5,000 ไปปลายไอ้ 5,000 ต้นนะครับ 5,500 คันนี้เลยนะครับนี่เป็นสีดำนะครับ 359,000 ผ่อน 5 ประมาณ 5,900 6,000 นะครับ นี่คันนี้นะครับ สวยๆน่าใช้นะครับ ทุกคันประหยัดน้ำมันนะครับ 17 23 กิโลลิตรคันนี้ไมล์90,000 ปี 17 ด้วยนะครับ ปี 17 คันนี้รู้สึกว่าภายในจะได้เป็นสีเบจนะ ภายในได้สีเบจนะครับ ภายในเป็นสีเบจเลยนะครับ ขาวเนียนสภาพกริบนะครับ ขาวเนียนสภาพกริบเลยนะครับ ภายในเป็นสีเบจ two-tone นะครับนี่น่าใช้มากนะ บอกเลยเกียร์ออโต้นะครับ FM AM มีให้นะครับบลูทูธแถมให้ได้ อยากได้คันนี้ก็ทักมานะครับ ทักมาโทรมาได้เลยนะครับ ใครสนใจนะครับทักมานะ คันต่อไปนะครับมาดูกันนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินเช่นกันนะทะเบียน 5776 คันนี้สนใจแคปจอได้เลยนะครับแคปจอนะครับแล้วก็โทรหาเป้ได้เลยหรือ add ไลน์มานะครับ 0947894848 เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีให้ด้วยนะไฟหน้าเอ้ยขอไปครับไฟตัดหมอกเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ กันชนหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำนะ ไฟ multi นะไฟหน้าเนี่ยเป็น multi reflector นะครับ ราคา 339,000 วีออส 1.5 ตัว E นะครับมีให้อีก1คันนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณนะครับปี18นะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณนะครับ 5,800 5,800 รายได้ 14,000 15,000 ออกได้นะครับอายุงานเกินปีผ่านโปรแล้วออกได้เลยหรือจะเป็นตัวนี้รุ่นเก่าๆ Gen 2 Gen 3 นี่เลย สวยๆผ่อนถูกๆราคาเบาๆนะครับ219 219,000 บาทรถตัวเครื่อง 1.5e นะครับไมล์ 140,000มาดูภายในนิดนึง สวยๆถูกๆนะครับเอาไปนะครับ ขับได้ปกตินะครับรถทุกคันนะคัดเกรดให้อยู่แล้วนะครับ บอกเลยนะครับผมบอกเลยว่ารถทุกคันเนี่ยโครงสร้างเดิมแท้นะครับไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับเห็นราคาถูกแบบนี้บอกเลยว่าโคตรเครื่องโคตรแน่นขับโคตรดีนะครับ หัวนงหัวน็อตสภาพเดิมนะครับย้ำว่าเดิมแท้เลยนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับเป็นไฟฟ้านะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งคันนะครับในค่ายของ Vios นะครับ จะเป็นรถตัวเครื่องนะครับ 1.5 แต่ถ้าเป็นยาริสเนี่ยจะเป็นเครื่อง 1.2 นะครับ ตัวนี้ Vios Gen นี้นะครับ Gen 2 Gen 3 คันนี้ทะเบียน 7481 คันนี้สีบรอนซ์เงินนะครับ ราคานะครับ 309,000 เท่านั้นนะครับปี 15 ไมล์ 200,000 คันนี้ใครชอบนะครับซื้อสดก็ได้จากแฟนก็ได้มีให้หมดครบเลยที่นี่นะครับ ผ่อนประมาณ 5,000 นะครับ หรือจะเป็นตัวปีใหม่หน่อยจะเป็นตัวยาริสนะครับยาริส4ประตูนะครับปีใหม่นะครับปีใหม่หน้าใหม่โฉมใหม่แบบนี้ กระจกไฟฟ้านะครับภายในเป็นเบาะหนังนะครับแล้วฟรียังไม่ติดให้นะครับ ราคาค่าตัว 389,000 เป็นยาริสไอทีฟ 1.2 ตัวสปอร์ตนะครับสวยหล่อแม็กเป็นปัดเงาสีดำลายใบพัดแบบนี้เลยนะครับ ไมล์ 50,000 โลนะครับไมล์ 50,000 โล มีจอครบนะครับจอมีครบเลยเบาะคู่หน้าเป็นเบาะหนังตัดสีเทานะครับแบบนี้เลยโครงสร้างเดิมนะครับสภาพเดิมแท้มีจอให้ครบนะครับลำโพง4ดอกรอบคันดังๆนะครับ และบอกเลยว่าสภาพสวยสภาพกริบสปอยเลอร์ด้านหลังมีมาให้ครบแล้วนะครับ ตัวนี้มีกล้องถอยกล้องหลังให้ครบแล้วเช่นกันนะครับ สวยน่าใช้เลยนะครับ มาเริ่ม gen ใหม่ๆกันบ้างแล้วมาดูกัน คันนี้ยาริส Ativ 1.2 Sport นะครับ ก็ 459,000นะครับ ตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมด้วยนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ ไม่ใช่เป็นโปรเจคเตอร์มันเป็นไฟแบบ LED นะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ กระจังหน้าไปโฉมใหม่จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าใหม่ไมล์น้อย ราคาก็ประมาณ 459,000นะครับ ปี21ไมล์50,000นะครับ รถสีขาวภายในโทนสีดำนะครับ ใครชอบแคปจอได้เลย ผ่อนก็ประมาณ 9,000 นะครับ 4,500 450,000ผ่อนประมาณ 9,000 นะครับ 8,000 8,000 8,000 ปลายครับ 8,000 8,000 กว่า จอครบ แอร์ ออโต้ เกียร์ออโต้นะครับ มีให้ครบเลย push start ให้มาครบด้วยเช่นกันนะครับ นี่ push start ระบบควบคุม การออกนอกเลนนะครับ แท็ก TRC auto off แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์การชนท้ายก็มีให้ครบเลยนะครับ โครงสร้างเดิม เป็นรถ 5 ประตูนะครับ 5 ประตูก็คือรถที่มีราคาสูงกว่าตัว5ตัว 4 ประตู แล้วก็เก็บของนะครับบรรทุกของได้เยอะกว่านะครับ คันนี้จะบอกว่ามันรถเนี่ย5ประตูเนี่ยข้อดีคือเบาะพับได้นะครับเบาะพับได้ให้ดูก่อนนะครับ เบาะพับได้นะครับ นี่มีกล้องให้ด้วยนะ กล้องด้านหลังมีครบแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูยกให้ดูนะครับ นี่ ยกก่อน ตรงนี้มันพับได้นะครับเบาะพับได้นะจริงๆแล้วอะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนนะ หาแนวก่อน อึ๊บนี่ มันพับได้แบบนี้เลยนะครับ พับไปได้นะพับนอนได้เลยนะครับ นี่พับอย่างนี้ได้เลย ใครหาอยู่นะทักมาโทรมาได้เลยคันนี้นะครับยังโสดยังว่างนะครับ สนใจจับจองทักมาได้เลย ขอเก็บนิดนึง ขอเก็บก่อนนะครับ ส่วนสีดำเป็นรถ4ประตูซีดานก็มีนะครับค่ายยาริสเอทีฟนี่เลยนะครับ สวยๆโฉมสปอร์ตแบบนี้นะครับ มีให้นะครับ ครบเลยเช่นกันนะครับ ฟิล์มรอบคัน 60 นะครับ ราคา 409,000 บาท 1.2 สปอร์ตคันนี้เลยนะครับ ใครชอบนะครับ รถที่ประหยัดน้ำมันราคากลางๆ ไม่แพงเกินไปไม่ถูกเกินไปนะ ตัวนี้นะครับ เรียกว่าสวยตอบโจทย์น่าใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำสภาพหล่อกริบเลยนะครับ เนียนตาสภาพเหมือนป้ายแดงนะครับ และไมล์ผมบอกเลยว่าโคตรน้อย ไมล์แค่ 29,000 โลนะครับ คันนี้ rate ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ แถมโปรขับฟรี 90 วันดอกเบี้ยพิเศษเอาไปเลยครับ 2.79 เท่านั้นนะครับ สนใจทักมานะครับ คันนี้สีดำหล่อๆนะครับ หล่อๆเลย สภาพกริบๆนะครับ ภายในเอี่ยมใหม่ๆนะครับ มีสีดำกับสีขาวใครหาอยู่นะครับ ทักมาหาเป้ได้เลย 0947894848 นะครับ แล้วก็จะมีตัวเป็นยาริสเรียกว่าหน้าหนวดแล้วกันนะครับ ตรงกันชนหน้าเนี่ยมันเป็นสีบรอนซ์เงินตัดกับสีขาวนะเหมือนหนวดนะครับ ผมก็เรียกหน้าหนวดนะ ตัวนี้นะครับ ไฟโปรเจคเตอร์สังเกตง่ายไฟแบบนี้จะเป็นตัว G แน่นอนนะครับ เป็นตัว G แน่นอนนะครับ สีขาวนะครับ รถ 5 ประตูนะครับ บรรทุกของอเนกประสงค์เบาะด้านหลังพับได้ราคาสูงกว่าตัวยาริสสูงกว่าตัวรถเป็นซีดาน 4 ประตู เช่น vios หรือยาริสตัวโฉมใหม่นะครับ คันนี้นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ กันชนหน้าต่างๆเนี่ยได้มาสภาพคงเดิมทะเบียน 4797 ด้วยนะครับ คันนี้มีโปรนะครับ บัตรเติมน้ำมันเอาไปเลยครับ เติมให้เต็มถังเลยคันนี้จัดให้เลยนะครับ แถมให้เต็มถังใครสนใจคันนี้ทักมานะครับ ราคาค่าตัวของเขานะครับ ราคา 299,000 ผ่อน 5,000 เอาไปผ่อน 5,000 นะครับ เอาไปเลยนะครับ เฉลี่ยวันละไม่ถึง100มาดูภายในเอี่ยมๆใหม่ ๆ แบบนี้เลยนะครับน่าใช้นะครับ เป็นรถที่นะครับเหมาะกับผู้หญิงผู้ชายนะครับ ที่เพิ่งทำงานนะครั้งแรกหรือว่ากำลังเริ่มงานนะหารถใช้สักคันนะครับ นี่เลยนะครับ ตัวนี้แหละสวยตอบโจทย์นะครับเซ็นเซอร์ถอยมีให้2จุดนะครับ หรือจะเป็นปีใหม่มาหน่อยนะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ ปีใหม่นะครับ5ประตูเหมือนกันนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะบอกว่าเขาก็พับเบาะได้นะครับ มีที่วางห่วงของให้ครบแบบนี้ใหม่ๆเอี่ยมๆน่าใช้นะครับ โครงสร้างเดิมแท้หมดแล้วอยู่แล้วนะครับ ดูเดิมแท้นะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับ ใครหาทักมาโทรมานะครับ อยากได้ 4 ประตูหรือ 5 ประตูนะครับ มีให้ครบเลยเนี่ยครับโซนยาริสนะครับ มาหาเป้บอกเลยได้รถที่สวยไปใช้แน่นอนครับยาริสนะครับรถเนี่ยเป็นรถที่ขับคล่องตัวนะครับประหยัดน้ำมันนะครับกว่า Vios นะด้วยตัวเครื่องที่ 1.2 นะครับ จะบอกว่าขับดีขับคล่องตัวนะครับ และออปชันให้มาค่อนข้างครบเลยนะครับ ดูภายในของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็น push start ที่ให้มาไม่น้อยหน้ากับตัว Vios นะครับ ให้มามากกว่า parking sonar แท็ก TRC มีครบรับสายวางสายได้พวงมาลัย multifunction แบบนี้นะครับ จอมีครบเครื่องเสียง Dolby ด้วยนะครับ เครื่องเสียงก็เป็นของ Dolby นะครับ สวยน่าใช้เลยนะครับ กว้างน่าใช้เสาอากาศแบบ shark fin นะครับ มีให้เลือกอยู่ประมาณ5-6 คันครับ6คันนะ ที่เป็นยาริสนะ ที่เป็นยาริส5ประตูนะครับ มีให้เลือกครบหมดเลย สีดำหรือสีขาวนะครับ ชอบไฟโปรเจคเตอร์ หรือจะเอาเป็นไฟแบบ LED จัดให้ได้หมดเลยนะครับ มีให้ครบหมดจบที่นี่นะครับ ใครอยากได้นะทักมาโทรมาได้เลยนะครับ คันนี้ก็นะครับ 2192ทะเบียนนี้ ตัวนี้เป็น 1.2 ตัว G นะครับ ตัวท็อป 319,000 นะครับโอ้ถูกสุดๆแล้วนะครับ หน้าหนวดเหมือนกันนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปต้องเป็นเบาะหนังใช่ไหมรถล็อกนะครับ ขออภัยด้วย เป็นเบาะหนังนะ เบาะหนังเบาะพับได้ 60-40 นะครับ ตัวนี้ สวยน่าใช้นะครับ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับ อัตราการกินน้ำมันของเขาอยู่วัน 23ถึง26 กิโลลิตรเลยนะครับ เซ็นเซอร์ถอยด้านหลังมีให้ 2 จุดนะครับ กล้องไม่มีเดี๋ยวเป้แถมให้นะ กล้องก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับ กล้องถอยกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยมันมีความสำคัญนะครับ บางคนมือใหม่นะครับ ถอยรถเนี่ยไม่รู้ว่ากะระยะรถไม่ถูกนะครับ มีกล้องมีเซ็นเซอร์แบบนี้มันช่วยได้นะครับใครได้จัดมาผ่อนประมาณ 5,000 6,000 นะครับ คันนี้ก็เป็นยาริสเช่นเคยนะครับ แต่เป็นรถ 4 ประตูนะ สีดำหล่อๆแบบนี้นะครับโฉมหน้าโฉมตาใหม่ๆนะครับเอี่ยมๆหรือเป็นตัวนี้นะครับ นี่ก็ยาริสเช่นกันนะครับ แต่คันนี้รู้สึกว่านะครับ เป็น Active เนาะไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะครับ ไฟ daytime ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบนะครับ สวยครบน่าใช้นะครับ ราคาค่าตัวของเขานะครับ 329,000เท่านั้นปี 17 ไมล์ 70,000นะครับ ไมล์ 70,000 โลนะครับเสาอากาศเป็นแบบ shark fin แบบใหม่แล้วด้วยนะครับ รีบทักรีบโทรได้เลยนะครับ 0947894848 ผมจะบอกว่านะครับรถทุกคันนะครับ สามารถลอง test ได้ลองขับได้ ถูกใจค่อยจองหรือนะครับ หรือถ้าไว้ใจเป้การันตีให้เลยนะครับ รถทุกคันเนี่ยสวยตรงปกแน่นอน จองได้เลยนะครับ จองได้เลยนะครับ จองทำสัญญานะครับไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นได้ถึงหน้าบ้านนะครับ เซ็นได้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ หรือจะเป็นค่ายของนิสสันอเมร่า1,000เทอร์โบก็มีคันนี้นะครับ สีขาวมุกนะ 389 นะครับผ่อนอยู่ประมาณ 6,100 นะครับ 6,300 วันนี้ตัว EL ด้วยนะครับ รอสวยน่าใช้ไปน้ำมันโคตรๆนะครับ ตัวเทอร์โบนะ แล้วก็จะมีเป็นตัว Honda City นะครับ2ระบบนะครับ CNG กับตัวเบนซินนะ ใครหาอยู่นะครับ ไมล์ 70,000 โล 70,000 80,000 นี่แหละครับ ประมาณนี้ 1.5V นะครับ ปี 12 ไมล์ 85,000 โลนะครับกล้องมีให้นะ หรือเป็นพวกค่ายของเรียกว่าเป็นของนิสสันสปอร์ตเทคนี่ก็มีนะครับออฟเซนเซอร์ถอยกล้องหลังมีให้ครบสปอยเลอร์มีให้ครบ โอ้โห ผมจะบอกว่านะครับอเมร่าให้มาไม่น้อยหน้าเป็นรถน่าใช้ใหญ่นะครับ เรียกว่าตัว body ใหญ่ออปชั่นเยอะนะออปชั่นเยอะมากนะครับ กระจกไฟฟ้า auto off มีให้นะครับ โอ้สวยน่าใช้ ซื้อไว้ใช้สักคันนะครับ ราคาน่าจะถูกอยู่นะ 269,000 เท่านั้นนะครับ 1.2 EL Sportech นะครับ 1.2 E Sportech ปี 19 ปีใหม่ด้วยเครื่องเบนซิน และไมล์แค่ 55,000 โลนะครับ ไมล์น้อยสภาพดีเลยนะครับกริบเบาะหนาๆนุ่มๆแบบนี้นะครับ น่าใช้นะครับ บอกเลยน่าใช้มากนะครับ ฟิล์มรอบคันติดให้ครบแล้ว ด้านหลังกว้างนั่งสบายมากนะครับ ใครหารถสักคันนะ ราคาถูกนะครับ ปีใหม่ราคาถูกไปไมล์น้อย ผมบอกเลยว่าเอานิสสันไปใช้นะครับ รายได้นะ ขอซักนะครับ ขอซักคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ ขอรายได้สัก14,000 15,000ออกได้เลยฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ส่วนจะเป็นมินิแวนมีก็เป็นเซนต้าคันนี้นะครับ รถประตูเปิดได้ไฟฟ้านะครับหนึ่งข้างอีกข้างหนึ่งเปิด manual นะครับ รถมินิแวนคันนี้นะครับ ตัว 1.5 ตัว G นะครับ 469,000ปี 19 นะครับ ใครหาอยู่ทักมาหาเป้ได้เลย ไมล์แสนกว่าโลเท่านั้นเองนะครับ รถทุกคันคัดเกรดให้อยู่แล้วนะครับ สนใจโทรมา 789 4848 นะครับ เป้นะครับเป็น ที่ปรึกษานะครับด้านการขายนะครับใครอยากได้รถคันไหนนะครับโทรมาสอบถามได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะครับรถทุกคันคัดเกรดให้อยู่แล้วนะครับ สวยตรงปกแน่นอนนะครับ 094 789 4848 นะครับรถสวยๆยาริสแจ่มๆแบบนี้สีแดงๆ ราคาแค่279,000ก็มีปี 13 ไม่120,000ก็มีให้ครบเลยนะครับใครได้คันไหนทักมาโทรมาหาเป้ได้เลย 0947894848 นะครับผมคัดรถสวยเกรด A ให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับมาด้าแบบนี้ก็มี Skyactiv ตัว G นะครับ สวยๆหล่อๆแบบนี้มีให้มีสีแดงมีสีขาว มีให้ครบจบที่นี่ ผมมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้าน และมีเจ้าที่วิ่งรอเรียกว่านั่งรอทำสัญญาเลย อนุมัติรับรถได้เลยภายในชั่วโมง ใครสนใจคันไหนทักมาโทรมาเลย วันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม FC ท่านฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ